ครับครับสวัสดีครับ ไม่มีสไลด์นะครับผมได้ยินเสียงไหมครับ
ได้ยินเสียงชัดเจนค่ะเชิญเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับเอ่อต้องต้องขอบคุณนะครับที่ทางสปชได้เปิด <laughs> เปิด ช่องทางให้เราสะท้อนความคิดเห็นนะครับเอ่อผมนะครับ สะท้อนไปหลายครั้งนะครับทั้งทั้งทาง website ทาง Facebook นะครับ แล้วก็ฟ้องศาลปกครองก็มีนะครับเรื่องเรื่องเคลมของสปชกับกับของกระทรวงนะครับ เคยเคยเรื่องไข้หวัดใหญ่นะครับนี่ต้องสะท้อนปัญหาหน่อยนะเรื่องไข้หวัดใหญ่ตั้งผมเคยเคย ร้องเรียนไปหลายครั้งนะครับตั้งแต่ ก่อนหน้านี้จนนะครับ ร้องเรียนจนกระทั่งโดนสปชนะครับทำหนังสือให้ <laughs> ส่งไปให้นายแพทย์สจสมัยนั้นนะครับก่อนที่ผม ก่อนที่ผมจะถ่ายโอนมาที่อบจนะครับทำสปชทำหนังสือไปเลยนะครับไปที่นายแพทย์สจนะครับให้ ให้ผมทำนองว่า พูดเกินความจริงอะไรทำนองนี้เลยครับนะครับต้องผมต้องต้องขอบคุณนะครับที่เปิดช่องทางนี้ผมจะได้ไม่ต้องฟ้องศาลปกครองนะครับ นะครับปัญหามากนะครับสปชนะครับไม่ทราบว่านึกคิดอย่างไรนะครับที่อยู่ๆก็ออก program มาเยอะแยะหมดเลยนะครับผมนะครับปัญหาเลยนะครับที่จริงนะครับผมเอ่อผมเห็นด้วยนะครับเรื่องยืนยันตัวตนอะไรเห็นด้วยหมดแต่ว่า นะครับผมดูแล้วอยู่ๆก็ออก program นะแปลกๆพิสดารนะครับ โดยเฉพาะการยืนยันตัวตนออเทนพิสูจน์ตัวตนนะครับ เยอะแยะหมดนะครับนะครับ กระทรวงกระทรวงสาธารณสุขผมก็เคยอดีตนะครับกระทรวงสาธารณสุขก็ไม่ยอมนะครับพยายามออกมาออก program มาคู่กัน มาแข่งกันนะครับออกมาด้วย นะครับพยายามออกออกหมอพร้อมม็อบเคลมนะครับออกมาแข่งกับของสปชนะครับ นะครับแล้วก็เราแยกส่งนะครับ ผมก็ฟ้องศาลปกครองไปนะครับเรื่องม็อบเคลมนะครับก็รู้สึกว่าตอนนี้เลิกไป นะครับให้แค่ก็ดีดีขึ้นนะครับให้ก็ให้ใช้ออเทนของผ่านของสปชแทนก็เห็นด้วยนะครับแล้วก็ให้ส่งสิบหกแฟ้มเข้าไปแทนไอ้นี่เห็นด้วยอย่างยิ่ง นะครับไอ้นี่ถือถือว่าประสบความสำเร็จเป็นหนึ่งเป็นเป็นเป็นหนึ่ง program นะครับของกระทรวงสาธารณสุขนะครับที่นะครับแต่ก็ยังไม่ยอมนะยังยังยัง โชคดีที่ผมถ่ายโอนมาก่อนยังบังคับให้เจ้าที่นะครับประชาชน เจ้าที่ทุกคนจะต้องนะครับต้องยืนยันตัวตนพิสูจน์ตนใช้ program หมอพร้อมนะครับ ผมเห็นด้วยนะครับ program หมอพร้อมอะไรก็เห็นด้วยนะครับแต่ว่าไม่ควรบังคับแบบนี้นะครับและไม่ควรบังคับเป็นตัวชี้วัดนะครับ ไม่ใช่ง่ายๆนะครับจะให้ประชาชนนะครับพิสูจน์ตัวตนยืนยันตัวตนโดยใช้มือถือนะครับมันมีค่าใช้จ่าย นะครับนี่โชคดีนะครับผมฟังฟังแล้วนะครับฟังฟังแล้วของสปชก็เห็นพยายามจะลดนะครับผมเรียกว่านะครับว่า ทำคู่ขนานก็ได้หรือเป็นทางเลือกก็ได้นะครับแต่ว่านะครับนะครับจะสร้าง program มานี่ขอขอนะผมขอสองเรื่องนะครับก็คือหนึ่งนะครับ หนึ่งลดภาระการบันทึกของหน่วยบริการนะครับ ก็คืออย่าให้คีย์อย่าให้คีย์หลายครั้ง ไม่ใช่ไปทำใน เค ที บี นะครับไปทำในเอ่อ เค ที บี แล้วจองจองไข้หวัดใหญ่จองอะไรนะครับ จองถุงยางแล้วต้องมาบันทึกในในใน program program โรงพยาบาลอีกไม่ไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งแบบนี้ต้องลดนะครับ แนะนำว่านะครับแนะนำว่านะครับแต่ตอนนี้ผมดูแล้วว่าไม่ไม่มีแล้วแต่ผมพูดพูดเสนอไปก่อนนะครับว่าไม่ควรจะมีอีก นะครับโอกาสข้างหน้าถ้ามีก็ต้องเป็นแค่ทางเลือกและก็ให้ส่งนะครับให้ส่งจาก program หลักของโรงพยาบาลนะครับส่งออกมานะครับส่งมากี่แฟ้มก็ตามใจจะสิบหกยี่สิบสิบเจ็ดห้าสิบร้อยแฟ้มก็ทำได้นะครับเรายินดีส่งนะครับ จะให้ส่งทุกวันก็ยังทำได้เลยนะครับส่งทุกวันไม่ก็ไม่มีปัญหาแต่อย่าให้ไปคีย์สองครั้ง ขอร้องนะครับอย่าให้คีย์สองครั้ง นะครับแล้วก็ระบบ Authen นะครับ ระบบ Authen เห็นด้วยนะครับให้ใช้ของ Authen ของสปชมีทั้งสี่ช่องทางดูแล้วเลือกก็เลยนะครับเหมาะสมที่สุดอย่าไป อย่าไปเพิ่มของ เค ที บี อย่าขอร้องเลยครับอย่าอย่าเลยนะครับอย่าเลยอย่าไปบังคับให้ประชาชนต้องมีมือถือนะครับนะต้องต้องเข้าใจนะครับนะครับของผมเห็นเห็นพ่อนะครับพ่อแม่ไปไปโรงพยาบาลนะครับโชคดีที่ท่านนะครับ เบิก เบิกสิทธิข้าราชการเลยใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวไอ้นี่เห็นด้วยอย่างยิ่งนะครับแค่ประชาชนใช้บัตรประชาชนใบเดียวก็ใช้ได้แล้วนะครับนะครับผมฝากนะครับ ทีนี้นะครับเรื่องเรื่องอื่นๆก็ผมดูแล้วนะครับทุกๆแห่งก็เหมือนเหมือนกันนะครับของน้องสุพัฒนาปิงเมืองก็เหมือนเหมือนของผมปัญหานะครับนั่นแหละนะครับปัญหาอื่นทำได้หมดแหละไม่ใช่ปัญหาเลยนะครับทำได้ทุกอย่างแต่ขอขอฝากสองเรื่องนั่นเองนะครับของผมนะครับฝากของเรื่องเรื่องเรื่องออเทนนะครับให้ใช้บัตรประชาชนใบเดียวจะใช้มือถือก็ให้เป็นทางเลือกนะครับอย่าบังคับ นะครับและ program เคลมนะครับให้มีระบบเดียวนะครับยืนยัน สั้นๆสองข้อตรงนี้ก็พวกผมมีความสุขแล้วนะครับนะครับสองข้อท่านเองนะครับไม่ต้องเยอะแยะสองข้ออื่นผมทำได้หมดแหละนะครับแต่แต่นะครับนะครับแล้วก็เน้นว่านะครับ ถ้าสมมุติว่ายังไม่ได้ไม่เป็นไรสิบ program ผมไม่ว่าแต่ให้ให้รับ ไฟล์สิบหก ส่งสิบหกแฟ้มได้นะครับและนำเข้าได้แล้วก็ไปไปดึง Authen ข้อมูล Authen จากสปชมาก็ก็พวกเรามีก็มีความสุขแล้วนะครับนะครับโชคดีนะครับที่สุราษฎร์ธานีของผมนะครับนะครับถ่ายโอนมาเกินครึ่งนะครับเก้าสิบเจ็ดที่ก็มีความสุขดีนะครับผมนะครับและก็ตัวชี้วัดก็ลดลงไปมากนะครับตัวไหนที่ไม่ประโยชน์ประชาชนนี่ผมไม่ทำให้นะครับเช่น ตัวชี้วัด Authen แบบนี้นะครับผมไม่ทำให้นะครับแต่ตัวอื่นทำให้หมดมีประโยชน์ข้อมูลส่งให้หมดไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับนะครับ นะครับ แล้วก็ฝากอีกเรื่องหนึ่งครับสำคัญมากๆเลยครับสี่ห้าเดือนมาแล้วนะครับ เรื่องไม่ทราบว่าติดปัญหาที่ตรงไหนนะก็เรื่องระเบียบเงินบำรุงของกระทรวงสาธารณสุขเราก็เคยอยู่นะครับ แต่ว่าตอนนี้ถ่ายโอนมาหลายเดือนนะครับแต่ว่าปัญหาทำไมไม่ยอมแก้นะครับแก้ง่ายๆนะครับแก้ข้อเดียวนะครับแก้ ระเบียบเงินบำรุงของกระทรวงสาธารณสุขทำไมแก้ไม่ได้ท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขเราทำอะไรอยู่นะครับนี่ฝากด้วยฝากผ่านสปชไปด้วยยังไม่โอนเงินมาเลยนะครับตอนนี้ครับนะ ปัญหาเงินไม่มีใช้นะครับตอนนี้นะครับเงินไม่มีใช้เนื่องจากไม่กล้าโอนพอโอนบางแห่งนะในสุราษฎร์โอนไปแล้วยังทำหนังสือมาเลยนะครับทำหนังสือว่า ให้ชะลอการจ่ายผมว่าอะไรกันแบบนี้ครับไม่ใช่นะครับแบบนี้ปัญหาเลยนะครับปัญหาเลยนะครับปัญหาง่ายๆแบบนี้ไม่ไม่ควรจะมี นะครับไม่ควรจะมีนะครับเขาโอนกันจังหวัดอื่นก็โอนกันอย่างมากนะครับโอนกันทุกที่มีปัญหาแต่มอสุราษฎร์เรานี่มีปัญหาไม่โอน นะครับโอนแล้วก็ทำหนังสือชะลอมาอีกว่าอย่าให้อย่าอย่าเพิ่งใช้ให้ชะลอก่อน นะครับผมว่า ไม่ใช่ปัญผมว่ามัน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 ต้องแก้นะครับปัญหาแบบนี้ง่ายๆไม่น่าจะมีปัญหาแบบนี้นะครับนะครับผมฝากสองเรื่องเท่านี้เลยครับขอบคุณมากๆครับผมครับขอบคุณครับ